ตอนนี้ หนูน้อยแบ็คกำลังสู้กับ ตัวใหญ่ๆ
แล้ววันนี้ก็มารบกวน เฮ้ยอย่าบังคลิปเขาถ่าย
โอ้โหสู้
ส่
สู้เว้ย
วนตัวใหญ่ที่โดนลุมนะครับเขาชื่อมะลิกันนะครับ
สู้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  มะลิโอ้โหสู้ สู้อ่ะ
และนี่ก็คือจอมกวนจอมปัญหา
ดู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 โอ้โหกัดตาโอ้โหขู่นะเนี่ยขู่
หาตุ่มเอ๊ะ หาตุ่ม
เจ้าแบ็คขู่โอ้โห
เอ้ ย เอื้อ นี่คือนรกนะครับ
กัดต่อกัดต่อ กัดต่อกัดต่อโอ้โหไปกัดตรงที่ปัสสาวะ ของเจ้ามะลิ โอ้โหโดนกัดโดนลุมมาโดนลุมเขาไปยุ่งแหละโอ้โหโดนลุมโดนลุมก็ไปใหญ่อะ
นึกว่า
น้องก็สู้นะ
นะครับจะนั่งก็สู้
มะขามมะขามน้องก็สู้มะขามน้องก็สู้นะ
ง่า
โอ้โหสองลุมหนึ่งไอ้เจ้านี่ก็ไปกัด โอ้โห
อะไรนะ เอ๊ะเอ๊ะ
โอ้โหตอนนี้สู้กับไอ้มะขามอย่างดุ ไปทำอะไรอะ กัดต่อฮะ
เขากำลังกันอารมณ์
เหมือนเป็นลูกเลย มะลิเนี่ยตัวเนี้ยเป็นตัวเมียนะมะลิเป็นตัวเมีย
ครับและนี่กับ
เนี่ยเป็นตัวผู้
เขา กันละดูเราเจ้านั่นก็คือหมาตำรวจนะครับเป็นตำรวจไม่ตามเทตำรวจมาแล้วอย่า ตำรวจเทพ
คุณย่าคะ ไอ้แบ็คมันสู้ไอ้มะลิค่ะ